สวัสดีค่ะทุกคนนี่ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นหมูนะคะ ที่เรา ก็ทำการหมักมาเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้เนี่ยน้องแป้งก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่หนองนาหนึ่งวัน เป็นแม่ครัวแม่ศรีเรือนให้กับคนมาดำนาวันนี้ประมาณ 20 คนได้อยู่นะคะ ก็รวมคนสวนด้วยก็ประมาณ 20 กว่าๆได้นะคะ รวมถึงเราด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้ผงถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยติดใจเรา <laughs> อันนี้มีจำหน่ายอยู่นะคะ ทุกคนจะใช้รสธรรมดานะคะ มา อันนี้เลย ใส่ทั้งหมดเลยไหมคะคุณนาย
ใส่ด้วยเลยใส่มาที่ชอบติดด้วย
ใส่ตัวแล้วมันใส่ตัว ใส่แล้วก็ตัวอันนี้เราตั้งน้ำเปล่าๆไว้นะคะ
จากไทย
ใส่หมดเลยมั้ง
ในน้ำก็จะมีจักไคใส่ทั้งหมดเลย
จากใคร
นิดหน่อยอะไรก็ได้น้ำ
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่เยอะเลยอินก็
นิดหน่อยพอเหรอแค่นี้ ไม่มีแล้วเนี่ย
แต่ว่าสักไข่หนึ่งเยอะ
ไม่อันนี้มันไม่มีแล้ว หมูมันน้อยไป
ไว้อีกหน่อยนะไว้อินนะอย่าง
ละอินเนี่ย
ไว้ทำไม
ไม่อิน
ก็อย่างนี้ปัว
ได้
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ถั่วเน่าจะเป็นรสอันนี้ แต่ว่าเราใส่กระปุกไว้นะคะ ใส่ทั้งหมดเลยไหมคะ
จริงเชียวนั่นนะ
ถั่วเน่าที่บ้านเรานี่แหละที่เอามานี่
ตันตันที่หรอ
ใส่เยอะใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่หรอ
แล้ว
นำนะก็ต้อง
โรน้ำ
ดูอยู่
โยใส่ไปใส่ไป สำเร็จรูป ก็ใส่เกลือผงโนใส่เรียกคุณนาย
ไม่สิตาในดูน้ำ
คุณนายเกลือกับผงโนยังไม่ใส่เนาะ
ได้ใส่ยัง
ยังไม่ได้ใส่นะ
ตาดูน้ำ นั่นนี่ของ
โอ้โห
เกลือเขาบอกว่านางแปงคนที่กินนี่คือแบบคงต้องไปรักษาไตนะ <laughs> ผงโนน้อยหนึ่งพอ โอเค
โอ้กินได้เลยนั้น
กินได้เลย แล้วก็เพิ่มพริกลงไปด้วย ไม้หนึ่ง
พริกผง
พริกป่นพริกป่น โอเคเรียบร้อย รอน้ำเดือดแล้วก็เราไปเอาผักกาดใส่กันค่ะ
ฮะ
ผักกาด
ผักกาด
แกงผักกาดไง
อ๋อ
ถึงงู นี่เป็นแกงผักกาดที่เราเอามา
นี่ปิดผาไหม
ไม่ติดก็ได้นี่ไงผักกาด
อ๋อ
ถังเลยอันนี้อะไรอ่ะโอ้รากชูคุณนายจะเอามาปลูกอันนี้น้ำขอแถมเราไปเติมน้ำมันเมื่อกี้ เราจะหั่นไว้เลย มา จริงๆเราไปใช้เป็นแผ่นก็ได้เนี่ยแต่เรามาเป็นแผ่นแบบนี้ นะคะ ก็ขอใช้ชีวิตอยู่ที่หนองนาหนึ่งวันจ้า สวยเลยนางแปงไปเก็บหลังบ้านมาไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยประมาณ 5,000 ได้ไหมคุณนายเนี่ย 5,000 เลยนะ โอ้โหประมาณ40 บาทอะ นางแปงก็จะหั่น เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วก็จะ ใส่ลงหม้อนะ โอ้ ตกปุ๊บปุ๊บปั๊บปะ ตกบ้างกินบ้าง ให้น้องหมูบ้างนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ ถ้าเราทำงานตากแดดไม่ได้เราก็ต้องรับหน้าที่หนึ่งอย่างนะคะ จะได้แฟร์ๆกันค่ะ โอเคไหม ทุกคน <laughs> ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 15 นาทีเราก็ค่อยแกงนะคะโอเครอดูกันค่ะ มาแล้วจ้า ผักกาดจะลงหม้อแล้วนะ ใครอยากกินผักกาดต้องมาที่หนองนาน้องแป้งนะมีเยอะมากไม่ต้องซื้อด้วยนะจ๊ะบอกก่อนน้ำซุปน่ากินมากๆแล้วเห็นไหมคะทุกคนเวลาเราผัดหมูลงใส่ลงไปแล้วก็ใส่ถั่วเน่าอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันมากๆเลยนะคะ น้ำลายยั่วแล้วเนี่ย
อยากกินแล้วเนี่ยหิวข้าวแล้ว
กินแล้วเหรอ หิวข้าวแล้วเหรอ
<laughs>
เอาใส่แล้ว โอเคใส่เลยนะ
ใส่เลย น้ำโพดเอาวะ
กำลังคิดในใจอยู่แบบว่าถ้าแบบเป็นฤดูกาลที่แบบไม่ได้ปลูกผักกาดแล้ว FC มาเที่ยวที่หนองอยากกินผักกาดนี่ทำไง <laughs> ใส่เลยนะช่วม ใส่เป็นถังแบบนี้เลยนะโอ้ทำไมมันเยอะจังอะ นี่เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ น้ำที่หนองนาเราก็แบบโอ้โหเยอะขนาดเลย ข้าวหน้าอยากจะมีกระท่อม จะมีใครเป็นสปอนเซอร์ทำกระท่อมซะบ้างเนี่ย เคยนี่มันคือบ้านแต่เราจะไปทำกระท่อมข้างบน
อ่า
มันเป็นซุ้มยักษ์หาประมาณนี้
นี่บ้าน
ควันไฟ น้ำตาจะไหลกินกับน้ำตา กินแกงผักกาดกับน้ำตา เอาทัพพีมาก่อน ยังมั้ง โอเครอให้แบบอันนี้มา ก็ได้กินละสัก15 นาที ยัง
ยัง
ผักกาดเนี่ยต้องห้ามลืมทิ้งนะคนมีทางไหนอะคุณนาย ก็ไปเอาทางไหนเนี่ย บ้างไหม ฝั่งนี้เหรอ โอ้โหแม่หมาป้าเราปลูกหมดแล้วเหรอ เหลือไหม
หมดแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ อ้าวนี่ไปได้ตู้เก่าที่ไหนมาเนี่ย ไปเอาของเก่าใครมาเนี่ย
นายตูนั่นเป็นต้านท่านั่นเอามาไว้ที่นั่นนะ มีตั้งนอกนะ
นี่ไปเอาของเก่าใครมา เฮ้ยจะเอายังไงอะขิงอะน้องดูสิ
ไหนชิงอยู่ที่ไหน
นี่ไง นี่ไงขิง นี่เรากินหมดเลยเนี่ย
<laughs> ปลุกแล้วต้องแงะอีก
แงะแงะแงะ จะเอายังไงเนี่ยมันต้องขุดไหมล่ะ คุณนายเอาไม่เป็น มีแล้วเขาปลูกไว้แล้วแค่เอากินยังเอาไม่เป็น
เออย้ายเอาเช่นนั้นนะ
มีดฉันจะไม่คมเอาดิเดี๋ยวไปเอาอันจอบมาก่อนนะคะโอเคไป เนาะจะทำอะไร ขิงเนี่ยมันหลุดออกไปหมดแล้วมั้ง
ไม่ออก กำลังเอาอยู่
เธอฉันจะรอกินขิงนะ
อ่า
ฉันไปรอไปตักน้ำรอเพื่อที่จะล้าง ทุกคนตรงนี้ก็จะมีต้นกล้วยป่ากล้วยของเราเราจะปลูกกล้วยไว้เยอะๆแล้วมันจะเป็นป่าอเมซอนแล้วค่ะเย้ชอบมากๆเลย ไปมะละกอก็มี อันนี้ก็ดำนานะคะทุกคนเดี๋ยวน้องแป้งทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยไปดูนะคะค่อยพาพี่ FC ไปดูกันนะคะ คือไม่งั้นคือน้องแป้งวิ่งไปวิ่งมาแล้วจะเหนื่อยเอาในการวิ่งนี่แหละจะไม่ได้งานอะไรหรอกค่ะ
ปีกมันบอกเทียบหัวหน่อย
ไม่รู้มาน้องแป้งชิม
ปีกไหนวะ
ยัง เร็วๆน้องไปล้างอยู่นู่นน่ะโอ้โหผักกาด
เอามาใส่ตั้งหลังละก็มันดันเราเนี่ย
โอเคเรียบร้อยแล้วจ้ะ หม้อใหญ่เลยดูแกงผักกาดนะจ๊ะทุกคน สดจวดจวดจวดจ้า เดี๋ยวตำขิงใส่ เย้ถึงเวลาแล้วนะจ๊ะกินข้าวจ้าอันนี้จะเป็นคั่วฟักทองนะจ๊ะนางแปงทำมาตั้งแต่เช้าเลยนะ อ้าวหวานนั่นเป็นมาใส่น้ำพัก
ไหน
โน้เอาในดอกมัน
ไหนไหนอันนี้เอาไปก่อน
นี่ก็ใส่น้ำพัก
นี่
นี่เอาไปข้างบนใช่ไหม
ไปเลย
เอาหวานมาแทง
เป็นหวานทางนี้เนี่ยเป็นใส่พริกอะไรเนี่ย ของเนาะ สุมาสุมา มีน้ำบ่อแบบมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้า
ในเสือสายเขากินได้นั่นน่ะ
เออจะใช้กินได้นะ จีน
เชียร์ก็
นี่จะเป็นแกงผักกาด
ผักกาดแกง
แกงผักกาด
น่าทานมาก
ใช่ไหมหิวเริ่มหิวเลยใช่ไหม
ใช่น้ำลายไหล
เอาน้องอยู่ๆน้ำลายไหลเฉยเลย
<laughs> ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
จ้ามาเอาไปแล้วจ้า
ทำสดๆที่นาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ฉันอู้เมนระวังเดินดีๆนะ
นี่ มีทานข้างบน อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ กำลังล้างมือล้างหน้ากันนะครับ
ผมไม่นะ นั่นผมไม่ต้องมาตักกินอะไรกันแล้ว
อยู่กับดินกินกับทราย สบายเลย
แสดงอะไร
เอาไปส่งจานเลยเหรอ
ไปสองจานเลย
จาน
ข้างบน มันเยอะมาก
อะไรวะมาเยอะนั่น อะไรก็ว่างไว้
เอาไปทีละอันก็ได้
อย่างเทพ
เป็นเด็กสิบ
เด็กเสิร์ฟใหม่ครับ
เด็กแสบหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> แม่ครัวใหม่ครับ
แม่คั่ว ฉันคิดว่าเธอจะไปคั่วอะไร
<laughs>
แม่ครัวคนเดิม
นี่
แม่ครัวประจำที่
ไปดู อาหารของวันนี้ครับ
กินข้าวกับกล้วยอ่ะพี่
อืม
อ๋อ
กินข้าวกับกล้วยอ่ะ
น้ำพริก
โอ้ไม่พูดสิมัน
ฮาซุ อันนี้มันแม่แล้วแม่อันนี้มันดีแล้ว
คนสารตกกันจะไหนหน่อย
เออหนอ
别人น่ะ
กินข้าวเนี่ยกินข้าวอร่อยจริงๆใช่ไหมตีสุเนี่ยบอกแล้วกำไทยกันนี่ <laughs> ก็อยู่ที่เมืองไทยหลายปี
น้องทำมีจะใหม่วะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยมีที่เชียงใหม่อ่ะบ่เลียวเหรอ
เดี๋ยวมาเอาโปรตีนนี้
พ่อแม่เขาไม่จะไหมลูก
อ๋อ
มาเอาผัวจนไหนกันไหนเขา
อ๋อเออเยอะก็อยู่ที่นี่เออเนาะ
โอ้อยู่ที่ไหนอะไรอยู่ที่นั่น
<laughs> เออ
อาโปโคเอาฮะนะครับ
เอาผูเอาเข้าอ่ะ <laughs> เอาข้าวนมน้ำเนย
อร่อยเต๊ะ
นี่ที่สุดเอาที่นี่ทั้งเลยอันนี้ นี่
ที่มือบักควรดีมันเถอะ
เออ เอาแทงเอาแทง
กินอ่ะ
ตัวบอนี่เรียกก็ไม่มานะคะดู โอ้ กินข้าวเที่ยงแล้วจ้า บรรยากาศดีมาก โอ้โหหลังจากกินข้าวแล้วนะคะคุณนายเราก็ดูสิ น่าจะแบบ ไม่ดีใจแน่ๆเลยถ้าแบบไม่ได้ลงนาใช่ไหมคะ อันนั้นคนเขาดำไปถึงนู่นแล้วค่ะพี่น้องดู โอ้โหไวเลยอย่างไวเลยมีหลายคนเมื่อกี้น้องแป้งอ่านคอมเมนต์มามีหลายคนบอกว่าอยากเห็นน้องแป้งดำนา โอ้ย ดูนางแป้งใส่ <laughs> ถุงเท้ามามันไม่ใช่เลยรองเท้าบูทมันอยู่ที่สวนนู่นเอาที่บ้านนู่น นะคะอันนี้ก็จะเป็นล็อกคันนาของน้องแป้งเขานะคะก็สุดที่บ้านสองหลังนี้เลยนะคะแล้วก็ขึ้นไปอีกถึงข้างบนนู่นที่ต้นกล้วยนู่นเลยจ้าปุ๊ดเนี่ยที่คนกำลังถ่ายอยู่นู่นเลยนะคะ โอ้โห น้ำร้อนเลยใช่ไหมคะ ฤดูการทำนาก็เหมือนกันหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหนแต่น้องแป้งเห็นที่อื่นนี่คือแบบว่าเดินไปข้างหน้านะเนี่ยเดินถอยหลังอะ ไม่รู้อ่ะเห็นบางพื้นที่อ่ะ เขาแบบก็ลงมาในโซเชียลอย่างเนี้ยเนาะก็ เดินไปข้างหน้านะ เนี่ยวนไปข้างหลังจ้านี่เลย โอ้โหแดดร้อนมากนี่นางแปงอยู่ร่มสองอันเลยจ้านี่ดู
那不要那干啥买？
中头那会得。
啊，没好在家木那崩。แต่มาคนเดียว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 มันมีตัวก็
อโลไว้เนี่ยนอตีสูเนี่ยตรูปฏิย่อเนี่ย ทั้งกำก็ย่อที่นอ
อารมณ์ไม่ยากก็
นาฬิสาม
มันไม่นะ
โอ้เลยเฮียงน่ะยัง5 นาทีน่ะก็เฮ็ดแทง
ยัง5 นาทีก็มันนี่รอมาที่นู้น
ไม่ยอมไม่เสียดเนาะ
ยังไงก็เลยเสียเวลา
เสียเวลานะ
มาสักเดี๋ยวมา ตายนะ
ติตายเอาอะ บอนนี่ตะลุเฮ็ดแทงอ่ะบอนนี่อะโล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  น้ำมันเนาะบอนเนาะ น้ำนี่น้ำมันเนาะ อะโลโล ซอกก็มาใส่ อ่ะบอนนี่โอ้โลโลโลโอ้ ดู ขยันดูแล คลองน้ำให้เรามากๆเลย
ผมก็รู้ว่าน่ะ
ทุกคนวันนี้ขอเป็นแม่ครัวเต็มตัว เราจะข้าวที่เหลือในสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเป็นทำเป็นผัดผัดผัดค่ะ เพราะว่ากับข้าวเราไม่ค่อยมี เยอะนะคะ
เพราะว่าความหน้าสีมาห้องเขาทางอ่ะ
เราก็จะใส่ไป <laughs> เมื่อกี้ผัดไปแล้วหม้อหนึ่ง ติดมือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรกินค่ะ มันเป็นข้าว เขาจะได้ข้าวมามันไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจ่างจ้า ต้องรีบแล้วเพราะว่าคนทำนาขยันมากๆ ผัดใส่ถั่ว ถั่วเนี่ยก็ได้ที่ในสวนนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ก็ได้ที่ในสวนจะทำน้ำพริกเพิ่มนะคะ ส่วนกระเทียมก็ได้จ้า ทำไมนะ คนบอกกระเทียมเลยว่า
ชิงชังกันครับ
อะไรขนาดนั้น ค่ะ แล้วก็น้องแป้งก็จะแบบผสมกันแบบนี้แล้วก็ไปผัดใส่ถั่วนะคะ แค่แบบนี้ก็เวลาผัดข้าวคั่วของพี่น้องเชียงตุงเนี่ยต้องมีน้ำจ่างมันจะหอมมากนะคะ น้ำจ่างเนี่ยทำมาจากเมล็ดถั่วเหลืองเช่นกันค่ะ ก็เอามาดองให้เป็นแบบเป็นน้ำแล้วก็ต้องใส่เกลือด้วยนะคะ ออกเค็มๆค่ะ แต่มันบ้านเราคือมันเป็นในมาตรฐานไม่มีน้ำซีอิ๊วไม่มีน้ำมันหอยอะไรพวกนี้ไง แต่ว่าต้องนำเข้าอย่างเงี้ย โอ้อาบอนี่ขยันอีกแล้ว โอ้ถ้าเอาถ้าอาบอ
น้องก็ติดมาจะไม่โถงไม่คล่องแล้วน่ะ
ฮัลโหล อาบอเอา เดี๋ยวผัดเลี้ยงอาบอก่อน ชิมก่อน
นี่แค่มาอย่างแค่นี้
อร่อยมาก ค่ะ หม้อที่สองจ้าอันนี้ รอ ชิมละ
ใส่จื้อนั่นตักออกคือกันกัน ที่ใส่กันนั่น
ต้องใส่ในแม่ในแล้วความใจโอ้ ใส่ในหวานแม่ไม่ได้เหมือนกัน
ได้แล้วนี่
ทำไมโซน่าไปซื้อมาให้นั่นเลย โลเก่า นั่นน่ะมันเฮ็ด
นี่ก็ได้โอ้
หมุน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 
ทำไมอ่ะ แล้วกระทะมันอยู่ไหนเนี่ย ชิมดูก่อนได้ไหมอ่ะ อุ้ยน่ากินเม็ดมันฟูสวยมาก อันนั้นอ่ะ ขอชิมแบบนี้ได้ไหม อร่อย
เงียบเลย
ขันไฟเข้าตา
กิบมอเลย
คิดมอเลยใช่ไหม
หนึ่งก็
โอ้ยประมาณ20คนอ่ะ
สองก็
อ๋อควันไฟเข้าตามากทุกคน
โคต้าแม่
เสร็จแล้วนะคะดู เขาบอกว่า งานนี้พ่อเลี้ยงมันเลี้ยงใจดีจังดู เสร็จแล้วค่ะดีใจมากๆเลย นะ พ่อก็จะคอยดูแลตลอดนะคะว่าแดดร้อนไหมเอายาไหมเนี่ยค่ะ น้ำบอกก็มีแบบ แหลมเลยจ้าเดี๋ยวส่วนนางแป้งนะคะก็จะแบบ เอาข้าวผัดจ้ะ ใส่ถ้วยไว้รอเลยนี่เลยนะคะที่เมื่อกี้ นายเลี้ยงไว้ ทุกคนเหนื่อยกันมากๆนะคะดู น่าจะถือกล้องอยู่เขาก็เลยอายกัน <laughs> เอาเข้ามาถ่ายอะเข้ามาถ่ายอะเขาเขินแล้ว
เอาเลยเงินอะไร
ฮะ
เอาเลยสอนจ้ะ
เขาก็เรียก <laughs> ใจอ่ะยินลีนำนำมาที่สุดก็ มาเอาตะนะ เอาโพลิลีเนอะ <laughs> อะไรแล้ว
อาจารย์เขาก็กินเจ้ากินเนี่ยอ่าน
กินละกินละกินร้อนๆกินหวานๆ มาไล่ๆเนอะ
มาเนอะ
บ๊ายบาย
และปีมาแทงนะ
อารมณ์มาแทงนะว่าไปแล้วมือลอยๆนะ โอเค ลอยๆเนอะยินลีนำๆนะ โอเค กลับแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวคุณพ่อก็จะเอาสามล้อไปส่งค่ะ นู่นเลยต้นกล้าเรา ยังเหลือเยอะหมดเลยนะคะ ดำนาแค่วันเดียวนะคะทุกคนก็เสร็จเป็นพิธีในการฤดูการดำนาแล้วนะคะพี่สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่ ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็สำหรับคนงานในวันนี้มากๆเลยเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ